เป็นเช่นนี้ไม่กี่วันก่อนคุณหนูลั่วเพิ่งถูกผู้อาวุโสโมเหอของสำนักสลานล้มรับเป็นศิษย์ข้าเดาว่าคุณหนูอี้หานเองก็อยากจะทราบ เหตุใดท่านถึงได้เชี่ยวชาญเคล็ดกระบี่ประจำสำนักของสำนักสลานลมหรือได้มาจากคุณหนูลั่ว เจ้าศาลาเถาสำนักสลานลมแห่งนี้และเจ้าสำนักสลานลมของเผิงไหลมีความสัมพันธ์กันอย่างไร เคล็ดกระบี่ภาคจากเป็นเคล็ดกระบี่ประจำสำนักสลานลม ท่านทราบไหมว่าเมื่อ สามพัน ปีก่อนจักรพรรดิยุทธสลานลมได้ก่อตั้งสำนักสลานลมที่ภูเขาเผิงไหลสถานที่ซึ่งพลังวิญญาณอุดมสมบูรณ์ที่สุดในทวีปเมคาคามอำนาจสั่นสะเทือนอยู่พักหนึ่ง แน่นอน ชื่อสำนักของเสี่ยวซือยังเป็นเราที่เลือกมหาข่ายปานพิทักษ์สำนักก็เป็นข้าที่ลงมือด้วยตนเองแน่นอนว่ารู้ดี ขอบคุณท่านอาจารย์ที่ประทานข่ายปาน นี่คือตาอาญาสิทธิข่ายปานมิติพันมายาเก็บไว้ซะขอรับ น่าเสียดายที่เจ็ดร้อยปีก่อนหลังจากที่จักรพรรดิยุทธพิสูจน์เต๋าผ่านหายตัวไปอย่างลึกลับศัตรูมากมายหลายคนได้ไปหาเพื่อล้างแค้น สำนักสลานล้มที่เป็นฝูงมังกรไร้หัวอ่อนแอลงทุกวันสุดท้ายได้แต่ถอยไปที่ชายแดนลุกล้างทางใต้นั่นก็คือสำนักหยกพิสุทธิ์ในวันนี้ แดนลุกล้างทางใต้และเขาเพิงไลระยะทางระหว่างทั้งสองนั้นห่างไกลกันมากก่อนนี้ได้ยินผู้อาวุโสสามกล่าวถึงสำนักสลานล้มเราคิดว่าเป็นเพียงชื่อตรงกันเท่านั้นไม่คิดว่าที่แท้เป็นศิษย์ลูกศิษย์หลานของตัวเอง ด้วยอุปนิสัยของเสี่ยวซือคาดว่าหลังจากเราฝ่าข้ออัศนีก็พยายามหากลิ่นอายของเราหากไม่ใช่เพราะข้าสำนักของเขาก็เป็นไปไม่ได้ที่จะลงเอยในสถานที่ดังกล่าว เมื่อเป็นอาจารย์ศิษย์ในฐานะอาจารย์ก็จะคืนสำนักสลานลมให้เจ้า ข้าจำได้ว่าลั่วเซิงเสียมีน้องชายคนหนึ่งใช่ไหม ขอรับทายาทชายเพียงหนึ่งเดียวของตระกูลลั่วนามหลัวเทาคนผู้นี้ก่อกรรมทำชั่วทุกชนิดในเมืองอันหยางเพียงเพราะตระกูลลั่วเป็นผู้นำแปดตระกูลใหญ่ในเมืองจึงไร้คนกล้ายั่วยุ ผู้นำแปดตระกูลใหญ่ อีกไม่ช้าก็ไม่ใช่แล้วไอ้เจ้าศิษย์หลานที่ชื่อโม่เหอนั้นไม่มีตาจริงๆให้สำนักสลาล้มคุ้มครองตระกูลลั่วสำนักนี้สมควรได้รับการจัดใหม่ ผู้บาดเจ็บตระกูลกูรบกวนเจ้าศาลาเถาหน่อยนะข้าจะออกไปหาอะไรสนุกสนุกทำข้ามเวลาให้ชาวเมืองอันหยางเข้าใจว่าล่วงเกินคนตระกูลกูอะไรจะเกิดขึ้น สถานที่จัดเลี้ยงตระกูลลั่ว ขอแสดงความยินดีกับท่านประมุขลั่วที่ได้รับตาสลานลม บุตรีท่านถือเป็นอัจฉริยะที่หายากจริงๆ มีตาสลานลมอย่าว่าแต่เมืองอันหยางแม้จะอยู่ในอาณาจักรเพลิงม่วงให้เดินไปด้านข้างก็ไม่มีปัญหา ประมุขตระกูลหลิว ประมุขตระกูลเว่ย ที่ไหนที่ไหนทุกท่านสมกันเกินไปแล้ว ประมุขตระกูลลั่วลั่วซื่อไฮ นี่คือโสมโลหิตที่สั่งคนไปหาจากแดนพันอรุโนไทย หวังว่าประมุขลั่วจะรับไว้ กล่าวได้ดี กล่าวได้ดี ใครกัน วันนี้สร้างคึกคักยิ่งนัก ข้ากูเสวียนเสินเองก็ได้เตรียมของขวัญพิเศษเอาไว้ โปรดอดีตพ่อตารับไว้ด้วย อะเฮือท่านพ่อช่วยข้าด้วย กูเสวียนเสินรีบปล่อยบุตรข้าซะ กูเสวียนเสินเจ้าเป็นบ้าอะไรรีบปล่อยนายน้อยลั่วเร็วเข้า กูเสวียนเสินตระกูลลั่วมีตาสลานลมคุ้มครองไม่ใช่สิ่งที่เจ้าสามารถล่วงเกินได้ ปล่อยนายน้อยพวกเราซะ กูเสวียนเสินเจ้าจงปล่อยเท้าเอ๋ยเดี๋ยวนี้ทรายสลาสามารถทำให้เจ้าตายอย่างรวดเร็วไม่บาดเจ็บ อืม คนที่แล้วก็พูดแบบนี้ ตอนนี้ไปคุยกับรากมะม่วงแล้วล่ะ ดูเหมือนประมุขลั่วค่อนข้างไม่พอใจกับของขวัญข้านะ ในเมื่อเป็นเช่นนี้ ก็ให้ของขวัญชิ้นใหญ่ชิ้นอื่น อย่าหยุดมือ ปล่อยบุตรข้าซะ เทาเออเจ้าไม่เป็นไรใช่ไหม บิดาข้าตันเถียนของข้าตบะของข้า กูเสวียนเสินเจ้ากล้าดียังไงมาทำร้ายตบะบุตรข้า นี่ก็สุดจะทนแล้วหรือสิ่งที่ตระกูลลั่วมอบให้ข้าเราเพิ่งคืนกลับสองส่วนเอง ประมุขลั่วไม่จำเป็นต้องกล่าวไร้สาระกับมัน พวกข้าจะสังหารไอเด็กบ้านี่แทนท่านเอง เพียงแค่ระดับวิญญาณฟ้าสองคนก็คิดเพ้อเจ้ออยากสะบั้นสังหารเรา ไม่รู้จักชั่วดีเส้นนั้นก็พินาศไปพร้อมกับตระกูลลั่วเธอ ทำลายตระกูลลั่วค่ะเฮ้อลมปากไม่เบา อาศัยพลังตบะเจ้ารออีกร้อยปีเธอ กล้าล่วงเกินตระกูลลั่วหยามเหยียดตาสลานลม ข้าจะให้เจ้าตายศพไม่สวย เจ้ากล่าวถูกต้องด้วยพลังตบะยามนี้ของข้าหนึ่งต่อพันนั้นค่อนข้างยากลำบากจริงๆ เพียงแต่น่าเสียดายเราตอนนี้มีไพ่เด็ดอยู่ในมือ การคุ้มครองที่พวกเจ้าปฏิบัติราวของล้ำค่าจะกลายเป็นอาวุธแหลมคมที่จะทำลายพวกเจ้า ตระกูลลั่วเจ้า วันนี้จักต้องพินาศ เป็นไปได้ยังไง กูเสวียนจะสามารถควบคุมตาสลานลมของตระกูลลั่วได้ยังไง ข่ายปานตาสลานลมเจ้าทราบได้ยังไง สิ่งที่เจ้าไม่รู้ยังมีอีกมาก แย่แล้วรีบสังหารมันเร็วเข้า ไปด้วยกัน สะช่วยข้าด้วย เป็นไปได้อย่างไร เจ้าเด็กนี่ไม่เพียงแค่ขับเคลื่อนตาสลานลมได้ ยังเชี่ยวชาญวิชาข่ายปานขั้นสูงด้วย อย่า อย่าเข้ามานะ